นี้นะคะเราจะมา ย้ายต้นเคลนะคะ ที่มีอายุได้เดือนกว่าแล้วนะคะ ลงในอันนี้เราย้ายมาแล้วลงใส่ถุงดำนะคะ รอบนี้เราจะย้ายน้องนะคะน้องเคลรุ่นเนี้ย อุ้ยโอ้ยโอ้ยคว่ำละ หักไหมไม่หักนะคะ โอเค เราจะย้ายนะคะ ซึ่ง อุปกรณ์ของเรานะคะก็จะมี ขุยมะพร้าวสับแช่น้ำนะคะ แล้วเก่าแล้วนะคะ แบบแช่น้ำไว้แบบ ก็ไม่เชิงแช่นะคะ เราก็เอาไปแบบใส่เข่งแล้วก็รดน้ำทุกวันนะคะ ให้มันเก่าเนาะ ก็ประมาณนี้นะคะ แล้วก็จะเป็นดินนี่นะคะ จะเป็นดิน ผสม ดินหน้าดินกับขุยมะพร้าวนะคะ ซึ่งเราหมักให้มันเก่าแล้วเนาะเป็นแบบเดือน2เดือนแล้วเนาะ ก็ประมาณนี้นะคะ แล้วก็เบี้ยเคลนะคะ ต้นประมาณนี้ละค่ะโตละ นี่นะคะ เบี้ยเคล แล้วก็จะมีมูลสัตว์นะคะ เป็นมูลวัวนะ มูลวัวเก่าหมักนะคะ เดี๋ยวเราจะผสมให้ดูเนาะ ก็ นี่นะคะ อัตราส่วนก็จะเป็น1 ต่อ 1อันนี้ขุยมะพร้าว1เราก็จะใส่ปุ๋ยนะคะ ยังไม่ใส่เยอะหรอก ประมาณนี้ละกันนะคะ ปุ๋ยใส่ประมาณนี้ แล้วก็ หน้าดิน กับ ขุยมะพร้าวนะคะ ใส่ไปเลย แล้วเราก็แบบผสมรวมกันนะคะ ใช้มือนี่แหละ ก็ ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเราใส่ถุงมือก่อนนะคะ เราก็จะเอาดินใส่ลงไปประมาณหนึ่งก่อนนะคะ แล้วเราก็จะ เอาต้นเคลนะคะ มาใส่วัดขนาดเพื่อไม่ให้แบบ เคลเขาแบบสูงเกินไปเนาะ แล้วก็ทำแบบนี้นะคะ นี่แม่ขออนุญาตเอาขาหนีบ ก็เอาเคลมาตั้งนะคะ ใส่ดินไปก้นๆนิดนึงนะคะ แล้วก็เอาเคลมาตั้งให้แบบ ให้ได้ขนาดนะคะ ว่าไม่ให้เคลเขาเอ็นเกินไปเนาะ แล้วแม่ก็จะแบบเอาน้องออกจากถุงเพาะ ไม่ใช่ถุงเพาะถุงที่แบบแม่ย้าย มา ไว้รอบแรกนะคะ นี่ก็เอาใส่ลงไป เสร็จปุ๊บก็เอาดินที่เราได้ผสมแล้วนะคะ ใส่ลงไปเลย ให้เต็มนะคะ แล้วก็ค่อยๆกดตรงข้างนะคะ ไม่ให้ต้นเขาแบบเอ็น ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ นี่ค่ะน้องเค